อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโออัปเดตประจำสัปดาห์นะโอเคสัปดาห์เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวจะมาดูกันในเกมเลยนะโอเคตอนนี้หน้า Website เนี่ย คือมันยัง error อยู่นะคือรายละเอียดหน้า Website ยัง error อยู่เดี๋ยวผมจะพามาเดินดูของที่อัปเดตเข้ามาใหม่กัน ตรงในเกมกันเลยนะอ่าโอเคก็ อ่ามาดูในส่วนกาชาปองนะอ่าดูในส่วนกาชาปองใครที่เติมเงินครบห้าร้อยเนี่ยมันก็จะได้ ห้าพันแต้มนะสามารถเอาแต้มสะสมเนี่ยแต้มสะสมเนี่ยอ่า cash bonus เนี่ยเอามาแลกอ่ากาชาปองได้นะครับผมนะหรือถ้าใครเติมไม่ถึงหรืออยากจะแลกของอื่นไปใช้ก็ตามนี้เลยนะพวกกัมอ่าพวกกัมพวก อี พี คูณจ็อบอะไรพวกเนี้ยอ่ายาคิอะไรพวกเนี้ยนะแต่ผมว่าถ้าจะคุ้มๆผมว่ารอ ห้าพัน แต้มแล้ว อ่าเก็บเก็บสะสมไว้รอ ห้าพัน แต้มแล้วเปิดกาชาผมว่าน่าจะคุ้มกว่า โอเคมาดูของกาชากันนะครับผมนะอาทิตย์นี้เหมือนเดิมนะ ซี ซี ห้าร้อยเอ้ยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะ อ่าแล้วก็มี costume ที่มาใหม่นะ เนี่ยเป็น costume มาใหม่นะครับผมนะมันเป็น costume อาชีพก็คือว่าเป็น costume ส่วนอาวุธแต่ว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ได้ทุกอาชีพเพราะว่าเหมือนมันมีอาชีพจำกัดของมันเห็นไหม คือต้องการเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปด้วยนะถึงจะใส่ costume นี้ได้อ่ะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะน่าจะเป็นตามนี้หรือเปล่าผมว่าผมว่าไม่เคยเห็นนะว่ามีใครเคยใส่หรือยังใส่ได้แค่เฉพาะอาชีพ Knight นะ Knight นะ Crusader อะไรพวกเนี้ยอ่าก็คือว่า Sword ก็ใส่ไม่ได้อะเข้าใจปะ ก็คือว่าต้องเปลี่ยนเป็น Knight กับ Crusader เท่านั้นถึงจะถึงจะใส่ได้อันนี้ ถูกไหมน่าจะถูกแหละโอเค อี พี drop สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือของใหม่ของสัปดาห์นี้เลยนะครับผมนะ โอเคน่าสนใจมากอ่ะแล้วก็ ในตัวกาชาก็จะมี สีอะไรอ่ะ สีครามเหรอใบเปลี่ยนชื่อสีครามนะก็สีออกฟ้าฟ้าคำคามหรือเปล่านะน่าจะประมาณนั้นโอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะ ทำไมผมกด กาชาแล้วมันขึ้นหนึ่งตลอด โอเคมีไข่ special หกอันนี้เรารู้กันอยู่แหละ อ่าแล้วก็มี ปีกแดงนะครับผมนะเป็นปีกที่แบบน่าจะปีกที่ดีที่สุดหรือเปล่าในตอนนี้นะ อ่าแล้วก็มีคอร์สโล่ก็คือคอร์สโล่คอร์สอาวุธแล้วก็ปีกแดงในอยู่ในสัปดาห์นี้เลยนะใครที่เติมเงินนะอ่าใครที่เติมเงินก็สัปดาห์นี้น่าลุ้นมากๆเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนต่อไปกันเลย อ่า มาดูในส่วน Refine Ranking นะครับผมนะ เป็นส่วนกิจกรรมตีบวกนะ อ่า สามารถนำพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของสวมใส่นะ ของสวมใส่ที่เป็นรูนะ เอามาแลกหมวกกิจกรรมก็ เนี่ย ตามนี้เลยนะ หนึ่งใบ สองใบก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ แล้วแต่ว่าอันไหนมันแลกได้กี่อัน แล้วก็มาตีบวก เพื่อที่จะรับแต้มนะ บวกห้า บวกหก บวกเจ็ด บวกแปด ขึ้นไปนะ แต้มก็ต่างกันนะ โอเค สัปดาห์นี้มีของใหม่เข้ามาก็จะเป็นปากวาจานะครับผมนะ ต่างจากสัปดาห์ที่แล้วมันจะมีเพิ่มเข้ามา ปากวาจากับไพ่ ไพ่ เอ ที เค แต่ผมว่าปากน่าจะคุ้ม ไพ่ใช้ ยี่สิบ แต้มเห็นไหมอ่า ปากใช้ สี่สิบ อ่า อันนี้ก็อยู่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นหน้ากากแอดนะ หน้ากากคิ หน้ากากตีเร็วนะ เอ พี ดี ห้า อ่า แล้วก็เป็นหมวกสเต็งนะ แฟนซีแฟนทอมมาร์ค อ่า แล้วก็เป็นอะไร Flying Evil Wing นะครับผม เป็น เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ เจ เลย อาร์ เจ ซี Flower Hairband อันนี้น่าจะดีนะ มันใช้ร้อยแต้มเลยนะ แต่ผมไม่รู้มันดียังไงนะ ไม่เคยใช้เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็มีคลิปทอง แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เพิ่มมาสองชิ้นนี้นะครับผมนะ ในสัปดาห์นี้ โอเค เดี๋ยวไปดูซีนี challenge ดีกว่าว่าสัปดาห์นี้มีอะไรให้สุ่มกันบ้าง อ่า โอเค ซินนี challenge สัปดาห์นี้นะ ตอนนี้แจ็คพอตแจ็คพอตอยู่ที่สิบล้านนะครับผมก็สี่แสนนะ โอเคก็ อืม ทำการสุ่ม อันนี้คือดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างไอเทม อ่า โอเคในไอเทมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มีหมวก อ่า เดทคอแซนะครับผมนะ เป็นหมวกอะไรเนี่ย เพิ่มหมวก เอส พี ดี อ่า แล้วก็มีโอกาสตี triple level ห้านะครับผม อ่า โอเค แล้วก็จะมี อ่า หู เอส พี ดี นะครับผม เป็นหูไวนะ อ่า ถ้า เอ จี มากกว่า เก้าสิบห้า เนี่ย จะเพิ่ม เอส พี ดี อีกหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม เอส พี ดี เป็นเปอร์เซ็นต์อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค แล้วก็จะมีพวก Reskill Restatus อ่า นะครับผม แล้วก็จะมีปาก ใช่ไหม อันนี้มันคือปากอะไร อ่า มีปาก Index นะครับผมนะ ป้องกันเว้ย อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ป้องกันกึ่งมนุษย์ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย โจมตีด้วยเวทมนต์ โอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับ อ่า ลด ที่จะได้รับ ลดโจมตีไล่เวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรี หนึ่งร้อย เป็นเวลา ห้า วิ อันนี้เหมาะกับพวก อ่า เวทไหม พวกวิสาดหรือพวก อ่า ซูเปอร์โน อะไรประมาณนี้ไหม พวกสายเวทอะเนาะ อ่า ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ อันนี้ อ่า แล้วก็มี อ๋อ รูน hairband ด้วยนะ เป็นหมวกที่คล้ายๆ ไอหมวก ไหนวะ มันเลื่อนไม่ไปเหรอ อ๋อ อยู่นี่ rune hairband ก็น่าจะ คล้ายๆไลเวิร์ดป่ะ แต่มันแค่กินสองช่อง มันจะกินส่วนหัวกับส่วนหู อ่า มีโอกาสเล็กน้อยที่จะฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกันไหม อืม อ่า แต่แค่นั้นน่าจะใส่การ์ดไม่ได้ เอ๊ะ แต่มันก็มีรูนี่หว่า อ้าว น่าจะใส่การ์ดได้ป่ะ เห็นมันมีรูนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนมันใช้ในการ เล่นเนี่ย หกแสนห้านะ ต่อการหมุนซินนี เอ้ย ต่อการเล่นซินนี challenge ครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้หกแสนห้า โอเค แล้วก็ มันจะเก็บเข้ากองกลางทีละเท่าไหร่ อันนี้ ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดหน้าเว็บนะ อืม แต่ก็เก็บเข้ากองกลางอยู่ทีละเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่มีเงินกดให้ดูด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูข้างบน บ้างนะว่ามันมีอะไร คือมันมี เอ็น พี ซี เพิ่มเติมหรือเปล่านะ หรือว่า มันจะมีแบบคอร์สประดับมาใหม่ปะ ไม่น่าจะมี โอเค ไม่มีอะไรเลย อ่า ไอคอร์สประ เอ้ยไม่ใช่คอร์สประดับ เขาเรียกว่าประดับ Crusader ประดับฮันนี่คือมันหมดไปแล้ว อืม ล่าสุดเป็นของ Crusader มันหมดไปแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามา ดูว่าจะมีประดับอาชีพอื่นเข้ามาหรือเปล่านะ แบบโกงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อัปเดตสัปดาห์นี้คือแบบของดีๆก็น่าจะเป็นคอส คอสส่วนอาวุธนะ costume ส่วนเนี่ย ส่วนอาวุธมาใหม่เลยนะครับผม แต่มันน่าจะใส่ได้แค่ Knight กับ Crusader นะ ตอนนี้ เดี๋ยวก็น่าจะมีคอร์สใหม่ๆแบบเนี้ย คอร์สอาวุธใหม่ๆมาแต่ละอาชีพเนี่ย ผมเชื่อว่า มันจะมีครบทุกอาชีพแหละ โอเค มันก็จะ เฮ้ย มันก็ดีนะ พูดถึงคอร์สนี้มันก็จะ rare ขึ้นไปอีกนะ ถ้าใส่ได้แต่ละอาชีพแบบไม่ได้ทุกอาชีพนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม